ตอนที่หก ไม่เข้าใจ อาหารเช้านี้คือปลาที่สามีกำลังนั่งตกอย่างเฉยชา ซานซานไม่ได้ถือสาท่าทีเย็นชานั่น มีอะไรให้กินก็กินได้ทั้งนั้น ระหว่างรออาหารนางก็เดินสำรวจรอบบ้านอย่างใจเย็น เห็นเรือนไม้เป็นไม้ไผ่ทั้งหลังก็ชั่งใจว่าควรต่อเติมเพิ่มความแข็งแรงอย่างไรดี เผื่อว่าสามีบังเกิดความรักใคร่ภรรยาร้อนแรงยิ่งกว่านี้ บ้านอาจจะพังเอาได้ ในจังหวะที่เดินวนกลับมาที่หน้าเรือนอีกครั้ง พลันได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นทางเบื้องหลัง ซานซานหันหน้าไปมองก็เห็นเป็นเจียหรูกับอนุจู และชิงลี่ ยังมีเพื่อนบ้านที่เป็นสตรีอีกสี่คนติดตามมาด้วย พวกเขาเดินตรงเข้ามาที่ลานกว้างหน้าเรือน ชาวบ้านผิงเหยียนปลูกเรือนตามฐานะ หากยากจนย่อมไม่มีกำแพง บางบ้านกระทั่งรั้วไม้เตี้ยๆก็ไม่มี ที่นี่ก็เช่นกัน หากมีแขกมาย่อมเข้ามาหาได้โดยสะดวก ทั้งนี้เรือนไม้ไผ่อยู่ห่างไกลอย่างโดดเดี่ยว และกงหนิวก็ไม่เคยมีใครมาหามาก่อน หากนับครั้งแรกที่ผู้คนพากันมาเผาบ้าน ครั้งนี้ก็คือครั้งสองที่มีคนพากันมาเป็นกลุ่ม เจ้าเหวยกำลังเดินมาทางเรือน หิ้วปลามาด้วยหลายตัว เขาเพียงยืนนิ่ง หรี่ตามองอย่างเย็นชา ปกปิดกลิ่นอายสูงสักอันน่าเกรงขาม และตัวตนที่แท้จริงเอาไว้ด้วยใบหน้าอัปลักษณ์และเรือนร่างงุ้มค่อม ผู้มาเยือนทั้งหลายมองเขาเป็นเพียงชายพิการทึ่มทื่อบื้อใบ้ก็เท่านั้น ซานซานยืนมองผู้มาเยือนอย่างเย็นชาเช่นกัน เพียงครู่เท่านั้นก็ปรับสีหน้าเป็นปกติ เผยเพียงความเรียบเฉยไร้พิษสง เจียหรูคือมารดาของชิงหลิน ซานซานระลึกได้จึงเอ่ยทักทายด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน ท่านแม่ เจียหรูพยักหน้าให้บุตรสาว ก่อนออกคำสั่งกับอนุของสามีว่า เจ้าพาคนรออยู่ด้านนอกสักครู่ เจ้าค่ะแม่ใหญ่ เสียงนี้คือชิงลี่ที่ตอบรับแทนมารดาตน เมื่อได้ยินคำตอบรับ เจียหรูก็เดินเข้าเรือนไม้ไผ่ไปอย่างถือวิสาสะ ชิงลี่เดินตามมาทางพี่สาว มองอย่างมีเลศใน แล้วส่งยิ้มให้ ซานซานเลิกคิ้วเล็กน้อยแต่ไม่ว่าอะไร เพียงครู่เท่านั้น เจียหรูก็เดินออกมา พร้อมถือผ้าปูเตียงสีขาวที่มีคราบเลือดพรหมจรรย์ติดอยู่ เสียงปลาหลุดจากมือเจ้าเหวยจนกระแทกพื้นดินดังตุบ ในขณะที่ซานซานเบิกตากว้าง ใบหน้าแดงก่ำ ถามอย่างอับอาย ท่านแม่ทำอะไร ของแบบนี้เอามาเปิดเผยต่อหน้าผู้คนได้หรือ นั่นเลือดของนางผสมน้ำพิสุทธิ์ของสามีเชียวนะ นางหวงแหนมากด้วย เจียหรูไม่ตอบบุตรสาว แต่เดินไปทางอนุจูและสตรีอีกสี่คนที่ยืนจับกลุ่มกัน เอ่ยเสียงตื่นเต้นว่า พวกเจ้าต้องร่วมเป็นพยานให้ข้า พากันไปกระจายให้ทั่วหมู่บ้านด้วยว่า บุตรสาวของข้ารักนวลสงวนตัว รอกระทั่งเข้าหอ พวกเขาคบหากันอย่างบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้ทำตัวเสื่อมเสียแม้แต่น้อย ซานซานพลันกระพริบตามองมารดาของชิงหลินอย่างรู้สึกดีขึ้นมาทันที อย่างน้อยสตรีนางนี้ยังคงมีใจปกป้องบุตรสาวสินะ สิ้นประโยคยาวเหยียดนั้น ชิงลี่ที่ยืนด้านข้างพลันกระซิบเสียงเบาเล่าว่า พี่หลินของข้าถูกชาวบ้านนินทาว่าร้ายมากมายเหลือเกิน แทนที่แต่งงานแล้วจะจบทว่ายังมีพวกปากมากนำเรื่องของพี่ไปนินทาไม่หยุดหย่อน พวกเขาหาว่าพี่ไม่รักศักดิ์ศรีลอบมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับกงหนิวจนต้องแต่งงานปานฟ้าฟาด ข้าจึงเสนอความคิดช่วยเหลือเช่นนี้ พี่สาวไม่ต้องขอบคุณข้าหรอกนะเจ้าค่ะ แค่รักสามีให้มากๆ รักกันยืนยาว ไม่กลับไปหาพี่ฉวนก็พอ ซานซานหรี่ตามองชิงลี่ที่ยืนคลี่ยิ้มงดงามอยู่ด้านข้าง พลางทำความเข้าใจได้ไม่ยาก นี่คือการตอกย้ำว่าชิงหลินมีสามีแล้วจริงๆ เพื่อที่จางฉวนจะได้ไม่กลับมาหาชิงหลินอีก เป็นการผลักไสให้ห่างไกลจากอดีตคู่มั่นชนิดไม่เห็นฝุ่น เป็นการตอกย้ำว่านางเป็นภรรยาของชายอัปลักษณ์โดยสมบูรณ์ ซานซานขมวดคิ้ว คิดในใจ หากชิงหลินตัวจริงยังอยู่จักปวดใจสักปานใด แน่นอนว่าคนที่วางแผนบีบคั้นกงหนิวให้รับผิดชอบแต่งงานกับชิงหลิน ย่อมต้องเป็นจางฉวนกับชิงลี่รวมหัวกันหมายกำจัดชิงหลินออกจากชีวิต โดยที่พวกเขาไม่ต้องแบกรับความผิดอันต่ำทรามที่ร่วมกันหักหลังอีกฝ่าย เพียงแต่การแต่งงานครั้งนี้ยังคงมีคำครหาที่เสื่อมเสียต่อคนบ้านหานตามมาอย่างช่วยไม่ได้ว่านางเสียความบริสุทธิ์ไปแล้วหรือไม่ในคืนที่หายตัวไป เจี้ยหรูจึงไม่อาจนิ่งดูดายกระทั่งออกโรงปกป้องชิงหลินด้วยตนเองเช่นนี้ เมื่อสารสารคิดให้ดีอีกทีนับว่าสมควรแล้ว ถือสิว่าช่วยล้างมลทินให้เจ้าของร่างก็แล้วกัน นางกระซิบตอบชิงลี่ทันที ในเมื่อคำว่าร้ายทั้งหลายต้นสายปลายเหตุล้วนเป็นพระเจ้า ก็สมควรแล้วที่เจ้าจะต้องแก้ไข ข้าต้องขอบคุณด้วยหรือ ประโยคนี้ทำรอยยิ้มชิงลี่แข็งค้างทันใด แววตายังวูบวาบสั่นไหวคล้ายไม่แน่ใจกับคนตรงหน้า ซานซานจึงกระตุกมุมปากสยะยิ้มและดูเยือกเย็นเพิ่มความสับสนให้อีกฝ่ายอย่างต่อเนื่อง ครานี้ชิงลี่พลันผวาเฮือกจ้องมองพี่สาวอย่างตื่นตะลึงเห็นรอยยิ้มชวนสะพรึงก็นึกแปลกใจ นางส่ายหน้าเล็กน้อยท่าทางไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นพลางเอ่ยพึมพำข้าหวังดีและนับว่ามีบุญคุณกับพี่นะเหตุใดมองกันเช่นนี้ ชิงลี่เอ่ยคำตัดพ้อน้ำตาปริ่มๆจะไหลก็ไม่ไหล ช่างเป็นการแสดงน้ำใจอันเสแสร้งได้น่าปาดคอยิ่ง สารสารยิ่งหรี่ตามองพยายามสะกดกลั้นใจมิให้เอื้อมมือขึ้นมาบีบคอนางน้องสาวอสรพิษให้แดดิ้น จังหวะนั้นได้ยินเจียหรูเอ่ยอีกว่า คราวนี้พวกเจ้าก็รู้แล้วว่าท่านพี่หานของข้าไม่ได้ละเลยบุตรสาวคนนี้แม้แต่นิดเดียว ถึงแม้ว่านางจะมีคู่มั่นคู่หมายแล้ว แต่กระนั้นความรู้สึกของหลินเอ๋อย่อมสำคัญเหนือสิ่งใด คุณชายจางเองก็เห็นใจพวกเขาไม่ได้เพิกเฉยหรือโกรธกรุ่น ครอบครัวจางกับครอบครัวหานยังคงมีสายสัมพันธ์อันดีต่อกัน ไม่มีใครผิดสัญญามั่นหมายทั้งนั้น พวกเจ้าห้ามพูดจาส่งเดชทำให้สามีข้าต้องเป็นกังวลอีกอ้ออีกอย่างหากคิดจะให้คุณชายจางถอนมั่นแล้วเสนอบุตรสาวตนเองแทรกกลางก็เลิกคิดได้เลยนะ ถูกต้องเจ้าค่ะฮูหยินทั้งสี่พวกท่านต้องให้ความเป็นธรรมกับคนบ้านหานให้ความร่วมมือกับพี่หญิงของข้าในฐานะมารดาของหลินเอ๋อ พี่หญิงเจียไม่สบายใจเอาเสียเลย อนุจูช่วยพูดเสริมอีกหลายประโยคเพื่อแสดงน้ำใจและเพิ่มความน่าเชื่อถือต่อภรรยาเอกอย่างเจียหรูได้อย่างเหนือชั้น สารสารได้ฟังก็เลิกคิ้วมองพลันร้องอ้อในใจ หลังจากประมวลผลได้รวดเร็วจึงพอคาดเดาได้ไม่ยากว่าเหตุการณ์ตรงหน้าคืออันใด เจียหรูมีใจปกป้องชิงหลินก็นับว่าสมควรแล้ว เพียงแต่ประโยคที่เอ่ยออกมากลับเห็นได้ชัดว่าทุกคนล้วนทำเพื่อหานอี้ชวนทั้งสิ้น ที่เป็นเช่นนี้คงเพราะมีใครสักคนสงสัยในตัวหานอี้ชวนว่าไร้ความคิดที่ยกบุตรสาวให้กับชายพิการควบคู่กับคำติฉินนินทาว่า ชิงหลินไม่รักนวลสงวนตัว ลอบคบหากับกงหนิวจนลึกซึ้งถึงได้แต่งงานปานฟ้าฟาดส่งผลต่อคนสกุลหานทั้งบ้าน เจี้ยหรูรักหานอี้ชวนมากประโยคของนางตบหน้าพวกที่นินทาได้อย่างแสบสัน ทั้งยังครอบคลุมเรื่องอื้อฉาวได้ทุกประเด็น ไม่ว่าจะเป็นปกป้องสามีอันเป็นที่รักได้อย่างดีเยี่ยมเกี่ยวกับการเลือกลูกเขยต่ำตมแสดงให้เห็นว่าไม่เคยดูถูกดูแคลนผู้ที่ด้อยกว่าอย่างกงหนิวและทุกคำล้วนชัดเจนว่าบุตรสาวทิ้งคู่มั่นไปคบหาชายอื่นด้วยตนเอง อีกประเด็นคงเกี่ยวกับคุณชายรูปงามเช่นจางฉวน ที่มีสตรีอื่นหมายปองรอรับมั่นต่อทั้งหมู่บ้าน แต่เขาก็ยังคงรักษาความเป็นสุภาพชนเอาไว้ได้อย่างไร้ที่ติ เสน่ห์บุรุษยิ่งเพิ่มพูนถึงแม้จะเปลี่ยนใจจากพี่สาวมาเป็นน้องสาวก็ตาม เพราะทุกฝ่ายล้วนเห็นใจในความรักของชิงหลิน สัญญามั่นหมายเปลี่ยนจากพี่เป็นน้องได้อย่างไม่น่าเกลียด ทั้งคนบ้านหาและจางฉวนจึงยังคงรักษาคำมั่นต่อกันได้อย่างน่าชื่นชม มีเพียงชิงหลินเท่านั้นที่ไร้อย่างอาย เช่นนี้หานอี้ชวนจึงรักษาหน้าตาทางสังคมเอาไว้ได้ และไม่ต้องเสียเส้นสายการค้าไป ชิงลี่ไม่ต้องเสียจางฉวนให้ใคร เจี้ยหรูได้ทำหน้าที่มารดาไม่ต้องแบกรับความรู้สึกผิดอันใด อนุจูย่อมต้องทำตัวเป็นน้องสาวแสนดีของภรรยาเอกตามหน้าที่ไม่คิดขัดคำใดทั้งนั้นและแน่นอนว่าคงแอบส่งเสริมบุตรสาวให้แย่งชิงเต็มขั้น ส่วนบุรุษจางฉวนผู้นั้นไม่เสียประโยชน์อะไรทั้งสิ้น สารสารเข้าใจทุกคนเป็นอย่างดี นางยกยิ้มเยือกเย็นจดบัญชีแค้นไว้ในใจ ส่วนเจ้าเหวยเห็นว่า ฉากงิ้วตรงหน้าช่างไร้สาระ จึงก้มลงหยิบปลา แล้วเดินแล้วเดินตัดผ่านลานบ้านเข้าเรือนด้วยท่าทางเรียบเฉย ใบหน้านิ่งสงบ